สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาว พารวยเนาะ มื้อนี้สาวลาว พารวยเนาะก็จะมีตัวเลขแนวทางเนาะมาฝากมาต้อน FC ทุกคน ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 เนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางที่สิมาฝากมาต้อน FC ทุกคนเนาะก็จะเป็น ตัวเลขแนวทางของเซียนมหาไซเนาะ สิเป็นจังใดสิได้เป็นตัวใดเฮากะมาเบิ่งมาติดตามมาลุ้นนำกันเนาะเอา FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งแล้วกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะเพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสาวลาวเนาะได้มีกำลังใจนำหาคลิปเด็ดๆดังๆ ตัวเลขดีๆ มาฝากมาต้อน FC ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นFC ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะกะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แน่เด้อ FC ทุกคนเนาะ เอาบ่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮากะไปตามตัวเลขแนวทางไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าสิได้เป็นตัวใดเนาะเซียนมหาไซให้เป็นตัวใดวงกลมเน้นให้ละบ่เนาะหรือว่าสิเป็นจังใดเนาะเฮากะไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ
ครับสำหรับมื้อนี้ครับทางช่องเฮากับ จะมาถ่ายทำกันสองช่องนะครับ
โดย
ครับ
ช่องสาวลาว พารวยเนาะ
ครับสาวลาว พารวยและก็วิไลให้โชคนะครับ
แล้วก็ แม่นกับพ่อวิไล
กลับมานำเสนอแนวทางครับตัวเลขของเซียนมหาไส้นะครับ ครับทั้งแอดกาซี เอาหลักฐานเก่าอ้างอิงก่อนเนาะสาวลาวเนาะ
โดยเอาหลักฐานอ้างอิงให้เบิ่งก่อนว่างวดที่แล้ว
ครับ ครับ งวดที่แล้วครับ
โดย
มันเข้าตัวร่องครับ เพิ่นวงกลมกับว่าง่ายๆก็คือวงกลม ว่าถือตัวเน้นนะครับ
แม่นก็
83ตรงๆนะครับ
เข้าตัวตรงเนาะแต่ว่าเป็นตัวรอง
ครับ
มาเดี๋ยวสิถือให้ก็ได้
เดี๋ยว กาจากล่มแน่เด้อครับ FC ครับ สาวลาวไป ถือให้พี่น้องเขาเบิ่ง เดี๋ยวครับให้สาวลาวถือนะครับเนาะ ครับเป็นหลักฐานเก่าอ้างอิงนะครับ นี่ครับ ครับนี่เป็นหลักฐานเก่าอ้างอิงเด้อครับ แนวทางของเพิ่นครับ603 01 03 31เพิ่นเน้นไปที่03กับ31ครับ83นั่น ครับเป็นตัวร่องเพิ่นบ่ได้วงกลมนะครับนี่เป็นหลักฐานเก่าอ้างอิงเนาะสาวลาวเนาะ
แม่น
ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนมหาไซกะ เฮาติดตามมา หลายเดือนแล้วเนาะสาวลาวเนาะ
หลายเดือนแล้ว
นะครับหลายเดือนแล้วหลายคลิปแล้วนะครับ
โดยก็ลงให้หลายคลิปแล้วเนาะ
ครับสำหรับ FC ท่านใดที่ติดตามแนวทางตัวเลขของเซียนมหาไซก็คือสิ ได้เบิ่งแนวทางตัวเลขของเพิ่นนะครับ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้แนวทางประจำงวดวันที่1กันยายนเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
เฮาก็ได้มาแล้วเนาะ
เราก็ได้มาแล้ว
ครับนี่เป็นหลักฐานเก่าอ้างอิงเด้อครับ ครับ เฮาก็ได้มาแล้วนะครับเป็นแนวทางของเซียนมหาไซนะครับ ก็ งวดประจำวันที่1 กันยายนนะครับ ผมสิให้สาวลาวอ่านนะครับ ครับ ครับกาซิมี่นะครับ
เนาะ
ตอนนี้ผมจะให้สาวลาวกะอ่านก่อนเด้อครับเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อครับเดี๋ยวทางแอดสิโชว์ตัวเลขเนาะสาวลาวเอา
โดย
ให้สาวลาวอ่านครับ
เดี๋ยวสิอ่านตัวเลขแนวทางของเซียนมหาไซให้เบิ่งเนาะ ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 เนาะหลัก10บนเนาะหลัก10บนก็จะมี9กับ4เนาะ หลัก 10ล่างก็จะมี3กับ5เนาะแล้วก็ประกบคู่ให้4คู่เนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
ก็จะมี7 97เนาะแล้วก็98 47 48เนาะ
ครับ
แล้วก็เลขล่าง ก็จะมี3
ครับ
7 5 6 5 7เนาะตัวกันก็คือ92เนาะ
ครับ
โดย
เอาครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่แคปหน้าจอว่าเปลี่ยนเตรียมสมุดปากกาเด้อครับทางแอดผม วิไลให้โชคและกะสาวเล่าพารวยครับ
สาวลาวพารวย
สิได้โซ่
<coughs>
ตัวเลข
ที่โซตัวเลขให้เบิ่งแล้วเนาะ
ครับให้เตรียมจด
เลย
สมุดปากกาไว้นะครับ
เตรียมแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะ
ครับแนวทางของเพิ่นครับก็สิมีอยู่ ครับสาวเล่าโซ่ตัวเลขให้ FC เฮาเบิ่งกันเลยนะครับ ครับชัดเจนมาเนาะครับนี่ครับ เซียนมหาชัยครับงวด ประจำวันที่1 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้เนาะสาวลาวเนาะ
แมน
ครับ หลักสิบบนนะครับเพิ่นฟันไปที่9กับ4ครับเพิ่นบ่ทันเน้นเด้อครับ FC ย้ำว่าบ่ทันเน้นนะครับแนวทางตัวเลขอะ เอาสรุปง่ายๆคือว่านี่เป็นชุดเต็มนะครับยังเป็นชุดเต็มอยู่
โดย
สำหรับแต่ละหลักเพิ่นบ่ทันได้ฟันเน้นแล้วก็หลักสิบล่างครับ3กับ5ครับหลักสิบล่าง3กับ5เพิ่นกับว่าทันวงกลมเพื่อนเนาะสาวลาวเนาะ
แมนเพิ่นยังบ่ทันวงกลมให้เพราะว่าก็เป็น
ครับ
ค
คลิปแรก
ลิปแรกแมนคลิปแรกที่เฮาลง
คลิปแรก คลิปแรกของงวดนี้
แมนของงวดวันที่1กันยาเนาะ
ครับเป็นคลิปแรกแล้วก็ที่คลิป2นะครับเดี๋ยวก็จังเฮาก็จังมาติดตามล่อเพิ่น ตัดคัดเน้นนะครับ แล้วก็แนวทางนะครับกสิมีเพิ่นประกบคู่ให้นะครับ97 98แล้วก็47 48นั่นเป็นตัวรองเนาะสาวลาวเนาะ
โดย 47 48เป็นตัวรอง
ครับ ครับแล้วก็แนวทางล่างนะครับเพิ่นประกบคู่ให้ ก็สิมีอยู่3หางนะครับ4กับตัวกันนั่นก็คือ37 56
56
57แล้วก็92 นะครับเป็นตัวกันด้วยครับ92นี่
โดย 92นี่กันเอาไว้เป็นตัวกัน
ครับ เป็นตัวกันของเพิ่นนะครับ
โดย
แล้วก็ FC ท่านใดนะครับแต่ว่ามองลึกๆแล้วก็บ่ถือว่าหลายหางนะครับก็สรุปง่ายๆก็คือว่า บนนั่นก็สิมีอยู่4หางกับตัวร่องแค่นั้นเนาะสาวลาวแม่นบ่
แม่น
ก็เว้าง่ายคือ97กับ98นี่
ตัวเน้นสองคู่เนาะ
ยังบ่ทันเน้น
อ๋อ
ยังบ่ทันเน้นตัวใดตัวหนึ่ง แต่ว่าร่องไว้นี่คือเป็น47กับ48สาวลาว
แม่น
เพิ่นบ่ทันได้เน้นเพราะว่า
ตัวหลักซะเนาะ
เป็นตัวหลักก็คือก็เว้าง่าย97
แม่น
98นี่ FC ครับเป็นตัวหลักไว้แต่ว่าบ่แน่อาจฮอดโค้งสุดท้ายตัวร่องนี่
เป็นตัวหลัก
สิกลับขึ้นมาเป็นตัวยืนก็ได้เด้สาวลาว
แม่นอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ฟันเน้นนะครับแล้วก็ล่าง37
แม่น
56 57ตัวกันนั่นก็คือ92สำหรับแนวทางของเพิ่นนะครับบ่แน่ อาจใกล้โค้งสุดท้ายอาจ92ตัวกันอาจจะขึ้นมาเป็นตัวจริงก็ได้เนาะสาวลาว
โดย ต้องติดตามไปเรื่อยๆเนาะจนฮอดโค้งสุดท้ายเราจึงรู้เนาะว่าตัวใดตัวเน้นเนาะ
ครับ ครับทั้งแอดได้โทรคุยกับพี่เซียนมหาชัยแล้วนะครับว่าก่อนวันหวยออก5วันเพิ่นสิตัดให้สาวลาว
โดย
ครับเพราะว่ากะเฮาก็จังสิมีเวลาหยิบจับฉลากกินแบ่งท่านแม่นบ่
แม่นเราจึงนำหาซื้อทันเนาะ
ครับอันนี้ย้ำว่าเป็นชุดเต็มก็ได้นะครับ FC ครับ ก็บ่ถือว่าหลายหางพี่น้องครับลองไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ลองเบิ่งนะครับย้ำตัวเลขแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นอีกรอบหนึ่งก่อนสาวลาว ครับก็สิมี97 98 47 48นะครับแล้วก็ ล่างกับ37 56 57ตัวกันนั่นก็คือ92นะครับ
โดย
ย้ำว่ายังบ่ทันตัดเนาะสาวลาวเนาะ
ยังบ่ทันตัดอันนี้ให้มาเป็นชุดเต็มก่อนให้ไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ
ครับ แล้วก็ก่อนวันหวยออกอีกประมาณ
โดย
ก่อนหวยออกหามื้อมันบ่สาวลาว
อีกประมาณ 4-5 มื้อแม่น 4-5 มื้อ
เพิ่นสิตัดเพิ่นสิเน้นให้
เพิ่นสิตัดสิเน้นให้ FC ถ้า
ครับแคปหน้าจอไว้
ว่ามันหลายเนาะเราก็ถ้าไปเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เบิ่งได้ชมตัวเลขแนวทางของทางเซียนมหาไสแล้วเนาะก็หวังว่า FC ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณากันแล้วสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนก็ถือว่าบ่หลายคู่เนาะให้เอาไปพิจารณาเบิ่ง FC ท่านใดว่าที่ตัวเลขแนวทางของเซียนเพิ่นยังหลายโตเนาะบ่มักว่ามันหลายโตก็ถ้าไปสุดตัดคัดเน้นเนาะถ้าเลาะโค้งสุดท้ายติดตามไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเนาะเอาไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเนาะสบายดี